มีนางงามทูตเยาวชน เพื่อ
ภารกิจนางงามทูตอารยสถาปัตย์ Miss Thailand Friendly Design คือการรณรงค์และขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตามแนวทางสากลว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืน นั่นเองครับ ไปชมกันต่อครับ กับภารกิจนางงามทูตอารยสถาปัตย์ Miss Thailand Friendly Design เวทีแห่งโอกาสและสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม โดยสองนางงามทูตอารยสถาปัตย์ของเราในวันนี้จะพาไปเยี่ยมชม และสำรวจอารยสถาปัตย์กันที่ท่าเรือแหลมบาลีฮาย อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองพัทยา เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ตอนนี้นะคะกิฟแล้วก็น้องอุ้มบุญนะคะ ก็อยู่ที่แหลมบาลีฮายค่ะ เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับท่านรองนายกเมืองพัทยาค่ะ สวัสดีค่ะท่านอยากจะพูดคุยกับท่านค่ะว่าวันนี้เนี่ยพวกเราพามาสำรวจอารยสถาปัตย์ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ครับ
แล้วก็อยากจะพูดถึงอารยสถาปัตย์ที่ท่านอยากจะพัฒนาในอนาคตนะคะมีเรื่องอะไรบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเมืองพัทยาเองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนะเราให้ความสำคัญกับทุกนักท่องเที่ยวทุกประเภทนะครับโดยเฉพาะการออกแบบเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการนะ Universal Design เนี่ยครับให้ความสำคัญมาตลอดนะครับไม่ใช่เฉพาะที่นี่อย่างเดียวที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราจะมีทางลาดให้มีห้องน้ำคนพิการมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการทุกที่เลยนะครับเพราะตอนนี้เราเหมือนกับว่าเราต้องดูแลบุคคลเหล่านี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ให้ความสำคัญนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะมองข้ามแต่เดี๋ยวนี้เรามองข้ามไม่ได้แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวคนพิการเนี่ยอยากมาเที่ยวเมืองพัทยาเยอะนะครับผมเองก็คำนึงถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับแล้วโดยเฉพาะเองเนี่ยเราก็มีพระมหาไถ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มาคอยดูแลคอยให้คำแนะนำกับเรามาตลอดเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในเมืองพัทยานะครับผมอันนี้แล้วก็จะปรับปรุงดูว่า
ค่ะ
บริเวณทางเท้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้เหมาะกับคนพิการอีกทีหนึ่งเราก็ต้องมีการปรึกษากับทางผู้พิการด้วยว่าให้เข้ามาช่วยกันดูแลตรงนี้ด้วยนะครับครับ
อือหือ ค่ะ อือหือ อาเพราะพี่ๆเนี่ยอยากลงไปใกล้ทะเลที่สุดอยากรู้ค่ะว่าอนาคตค่ะจะมีโอกาสได้แบบว่าไปใกล้
ใจผมว่าอยากให้ไปเที่ยวนั่งเที่ยวทะเลทั้งหมดด้วยซ้ำนะให้ลงเรือได้สะดวกสบาย
ๆอา อือฮึ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ต่อไปเราจะต้องมีการดำเนินการแน่นอนนะครับเพราะว่าเราคงเห็นนักท่องเที่ยวจะมาชมตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้เราก็อยากให้ไปดูทะเลไปเที่ยวเกาะล้านไปอะไรที่อยากที่ทุกคนอยากไปนะครับอันนี้อยู่ในโครงการที่อยู่ในอนาคตอยู่แล้วนะครับคือเมืองพัทยาให้ความสำคัญกับผู้พิการมากมายเลยนะครับเพราะว่าเรา เห็นว่าเป็นคนพิการเนี่ยก็อยากเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เหมือนกันนะครับขอให้ไม่ต้องห่วงว่าเมืองพัทยาเองเนี่ยเราคำนึงถึงตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะน้องกิฟต์จริงๆเราทุกคนเนี่ยต่อให้นั่งวีลแชร์หรือไม่นั่งวีลแชร์เราก็อยากได้ความสะดวกสบายตอนมาเที่ยวใช่ไหมรู้สึกว่าเที่ยวแล้วก็สบายใจปลอดภัยด้วยอย่างเรายืนกันอย่างเงี้ยกรำแดดมากเลยแล้วถ้าเกิดมีฝนตกคนทั่วไปอย่างเรายังเอามือถือร่มได้ใช่ไหมแล้วก็เดินแต่ลองคิดถึงคนที่นั่งวีลแชร์เนาะสองมือต้องปั่นไม่รู้จะเอามือไหนกางร่มมันก็ควรจะมีคล้ายๆชายคาซะหน่อยนึงอันนึงคนที่ขึ้นลงไม่สะดวกนะคะไม่ต้องถึงวีลแชร์หรอกเอาแค่แบบเข่าไม่ดีผู้สูงอายุหรือว่าคนท้องอ่อนๆอยากจะมาเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยจะมาไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าแต่ละที่เนี่ยเต็มไปด้วย ขั้นบันไดรวมถึงนักท่องเที่ยวที่กลุ่มสำคัญของพัทยาเนี่ยเขาก็ลากกระเป๋ามาเห็นหลายคนมากเลยเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยปรับสภาพแวดล้อมเนี่ยปรับนิดปรับหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของความต่างระดับนะคะช่วยเอื้ออำนวยหน่อยผลที่ได้มันก็ดีสำหรับทุกคนด้วยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวและที่สำคัญเมืองไทยต้องน่าอยู่สำหรับคนไทยเองด้วยนะคะ
ก็วันนี้นะคะได้มาสำรวจพื้นที่อารยสถาปัตย์นะคะ ที่เมืองพัทยานะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ มาเห็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เมืองพัทยาได้ให้ความสำคัญกับคนพิการนะคะ ถ้าเรามีอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและสามารถใช้งานได้จริงหนูเชื่อว่าต่างชาติจะเข้ามาเที่ยวประเทศเรามากขึ้น แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศอีกด้วยค่ะ
ร่วมแรงร่วมพลังขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังที่เมืองท่องเที่ยวชื่อดังของไทย พัทยาจังหวัดชลบุรีครับ
เมืองพัทยา เมืองอารยสถาปัตย์ เพื่อคนทั้งมวล